เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุลมค่ะ กุมภ์เมถุนตุลที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ 1-10 พฤษภาคมนี้ การทำนายมีทั้งหมด 3 part นะคะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box เนาะ มาเลยค่ะ เริ่มสำหรับชาวธาตุลม สถานการณ์ความรัก ชาวธาตุลม คนโสด เอ้ยไม่ใช่ลม เออถูกแล้วลม คนโสดสิ พูดผิด สถานะคนโสด คุณมีความสุขกับงานมากๆ ไพ่ energy ของงานแล้วก็ passion ในสิ่งที่คุณทำแล้วคุณมีความสุข คุณไม่อยากโฟกัส <coughs> หรือไม่ได้อยากที่จะสนใจเกี่ยวกับความรักเท่าไหร่ หรือมีคนเข้ามาที่มากกว่าหนึ่งคน แต่หลักๆแล้วอ่ะ คุณแบบไม่ได้ชอบอ่ะ ไม่เป็นสเปคของคุณนะคะ ไม่ใช่สเปค ไม่น่าสนใจ ช่วงกลางไตรมาส ประมาณวันที่ 5 มีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่เริ่มเข้าตา เริ่มน่าสนใจ จะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณ ลูกค้า เพื่อนร่วมงาน คนที่จะต้องไปดีลด้วยอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณ แล้วดูเหมือนจะเป็นคนที่ส่งเสริมกันในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือ support ได้ดีในเรื่องของการงานมี passion ที่เหมือนกัน คุณค่อนข้างจะมีความสุข ก็น่าเป็นคนที่น่าสนใจพอสมควรเลยนะสำหรับคนนี้ อิ่มเอมสุขก็คือเป็นช่วงปลายไตรมาสนะ 90 น่าจะได้มีการลองไปเดทกันนะคะ เกิดขึ้น ส่วนคนคนนี้นะคะ สถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไง Tower 2 ดาบ เด็กดาบ Justice คือคนคนนี้เหมือนกับว่า เขาอาจจะรู้สึกกับคุณมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ น่าจะเป็นคนคนนี้แหละ ก็ไม่ไกลตัวหรอกเนาะ รู้สึกกับคุณมาสักช่วงหนึ่งแล้ว แล้วรู้สึกว่า เขาไม่อยากจะปล่อยเวลาให้มันนานกว่านี้ เขารู้สึกว่าจะต้องมีการทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะทำให้คุณเนี่ย เห็นเขามากขึ้น เห็นเขาชัดขึ้น หรือได้รู้ว่าเขาเนี่ยคิดยังไงกับคุณ อาจจะมีการเข้าหาจากฝั่งเขาแบบเนียนๆ เนียนๆ นะคะ น่าจะเป็นฝั่งเขานะ ถ้าไพ่ไม่สลับเขาอาจจะอยากจะชวนคุณไปกินข้าวนะคะ หรือมาใช้เวลาดีๆกันแบบนิดๆหน่อยๆ คล้ายๆเดทนั่นแหละ เขาเริ่มรู้สึกว่าโอเค มันเขาต้องขยับการจีบหรือการ take action ให้แบบ ให้ดูมากกว่าเพื่อน มากกว่าเพื่อนร่วมงานสักมากขึ้นสักหน่อยนะคะ ในที่นี้ธาตุลมธาตุไฟค่อนข้างเด่นดีกว่าธาตุไฟนี่เด่นที่สุด เมษสิงห์หรือธนูนะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ขอ3ใบให้กับคนโสดธาตุลม บางคนมีความแอบกังวล ถ้าเป็นคนในที่ทำงานเดียวกัน คุณแอบกลัวว่าใครจะแบบมาแซว หรือจะมีคนมาทรงมาแซวไหม แต่ท้ายที่สุดแล้วอะ อะไรก็ห้ามไม่อยู่ค่ะ ถ้ามันเป็นความรัก แล้วคนคนนี้มีความแบบ มีความอบอุ่นในตัวเอง หรือจะมีการระหว่างคุณกับเขาอะ energy พลังงานของคนทั้งสองคนนะคะ support กันไปได้ดีมากๆ ค่อนข้างจะเข้ากัน โดยเฉพาะในเรื่องของความอบอุ่น รู้สึกเหมือนเป็นคนในครอบครัวเหมือนมีความ homey มีความ รู้สึก ที่สบายใจกันทั้งคู่อะค่ะ คุณหรือเขานะ น่าจะมี background ด้านครอบครัวถูกเลี้ยงมาอย่างดี แล้วก็เข้าใจในเรื่องราวความรักในการ take care อะไรต่างๆนะคะ คนคนนี้คิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ ในช่วง 10 วันนี้นะคะ คิดมาดีละ คิดมาดีละ อยากรักก็ต้องพูด ถ้าไม่พูดก็ไม่รู้ แล้วมันก็ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เขาจะต้องแสดงออกความรู้สึกของเขาที่เก็บมานานนะคะ หรือเก็บมาสักพักหนึ่ง เขาชอบคุณ เขารู้สึกว่าอยากเริ่มแล้วแหละ แต่เขาก็มองว่าคุณก็น่าจะไม่ได้ รังเกียจเขา หรือน่าจะรู้สึกโอเคไปด้วยกันกับเขานะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดูดีอะ สวยหรือน่ารัก หรือเป็นคนที่มีความอ่อนโยนในตัวเองนะคะ คุณคิดและรู้สึกกับเขาอย่างไร คือคุณรู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่น คุณแปลกใจมากเลยอะ คุณไม่คิดว่าจะเป็นคนนี้ คุณไม่คิดว่าคนคนนี้ชอบเขา เอ้ย ไม่ใช่ หมายถึงคนคนนี้ชอบคุณ หมายถึงคนคนนี้ชอบคุณนะคะ แปลกใจแล้วก็แอบสับสนนิดนึง แต่ ก็เหมือนกับว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่อาจจะแปลกใจสำหรับคุณ แต่พอคุยกันไปเรื่อยๆ แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่ามันก็ดีกว่าที่คิดนะ ในการที่จะขยับขึ้นมาลองคุยกันหรือจีบกันอะไรประมาณนี้ คุณก็ไม่ได้จะปฏิเสธหรือ จะปิดโอกาสตัวเองนะคะ จากหน้าไพ่ ทีนี้ไพ่สรุปแล้วก็ ไพ่แนะนำ คุณสับสนในตัวเองสูงมาก มากๆ ว่าเขาเนี่ย จะชอบคุณจริงๆหรอ หรืออะไรยังไง หรือเขาแค่แบบ friendly เฉยๆ เป็นคนอบอุ่นเฉยๆ อะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมีการ take action หรือ movement เข้ามา แล้วคุณก็โอเค ก็ take action กลับ มันก็คือการร่วมมือซึ่งกันและกันทั้งสองคนนะคะ น่าจะ คือจะไม่ได้พูดในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งเลยนะตอนนั้น แต่จะเป็น feel ว่า มันมีแรง passion กันสูง พอได้คุยกันไปหรือมีการไปกินข้าวไปเดทกันเนี่ย ระหว่างคุณกับเขามี passion ต่อกันที่สูงมาก คุณจะได้รู้จักกับเขามากขึ้นในมุมของคนที่ นอกเวลางาน คุณและเขาทั้งสองคนนะคะ flirt ใหญ่ไหมจีบกันได้ children คนคนนี้นะ ถ้าเขา โสดแบบ คือมันมีสองกรณีคือโสดเลย กับสองคือ เคยหย่าร้างมาแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ คนคนนี้เขาเคย give up ในการชอบคุณมาแล้ว แต่ครั้งนี้เหมือนรู้สึกว่าความรู้สึกชอบคุณยังอยู่ เลยเลือกที่จะ take action ให้มันชัดเจนนั่นเองนะคะ สำหรับนี้ว่าไง โห connection อย่างที่บอกเลย passion ค่อนข้างแรงกล้าระหว่างคนสองคน พอได้คุยกันได้ใช้เวลากัน commitment อยู่ไม่ไกล Divine Feminine เขาเห็นความเป็นผู้หญิง จริงๆในตัวคุณข้างใน ถ้าคุณเป็นหญิงนะ หรือถ้าเขาเป็นฝั่งผู้หญิงเนี่ย เขามีพลังงานของความเป็น Divine Feminine Energy สูงมากๆ ฉะนั้นอย่างที่บอกแล้วว่ามันจะมีความอบอุ่น มันจะมีความรู้สึกเหมือนเป็นบ้าน มันจะมีความรู้สึกสบายใจ อยู่ในนี้ระหว่างคุณสองคนวิเลิศอะ เลิศเกิน โอเค part คนโสดประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้นะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ เคเพจ เนี่ยไพ่บุคคล น่าจะลันลาฉ่ำอยู่ช่วงนี้ลันลาฉ่ำอยู่ระหว่างคุณนะคะ ในความสัมพันธ์ ถ้าไพ่ไม่สลับ คุณอาจจะดีลกับหรือดีลกับคนที่เป็นเพศเดียวกัน หรือเป็นความรักแบบเพศเดียวกัน ค่อนข้างที่จะโดดเด่น แล้วก็มีเสน่ห์ต่อเพศเดียวกันด้วย นะคะ ช่วงนี้ฮอตฮอตเลยอะมีคนเข้ามาไม่ขาดสาย หรือมีตัวเลือกที่มากกว่า2คนขึ้นไป แต่คุณยังรู้สึกว่า คุณ enjoy กับที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ย คุณยังรู้สึกว่า ยังไม่มีใครที่เติมเต็มคุณได้ ขนาดนั้น คือโอเคแหละ ก็ชอบ แต่ว่าคุณยังไม่เห็นว่าจะมีใครที่ทำให้คุณรู้สึกอยากจะเลือก หรืออยากที่จะ commitment กับคนคนนั้นขนาดนั้น แต่โดยรวมแล้วของสถานการณ์ของความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็คือ happy มีความสุขสนุกหลักๆก็คือสนุก enjoy นะคะ <coughs> enjoy ส่วนคนคุยที่เด่นที่สุดนะคะ คนคุยที่เด่นที่สุด สถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไงบ้าง เขาไม่มาเล่นๆนะคนเนี้ย เขาไม่ได้มาเล่นๆ เขาปล่อยให้คุณไปลันลาปาร์ตี้สังสรรค์หรือเขาอาจจะมีเกณฑ์การได้ปาร์ตี้สังสรรค์ในช่วงของปลายไตรมาสแต่ว่า เขาค่อนข้างยึดมั่นถือมั่นมากเลยว่าเขาคือแฟนคุณ คือเขามองไปแล้วว่าเขาเป็นแฟนคุณ หรืออยากเป็นแฟนหรือคิดว่าตัวเองแบบ เป็นแฟนคุณไปแล้วอะไรเงี้ย คือเขาเป็น feel นั้น เขาว่าอยากที่จะคุมความประพฤติคุณนะ แต่เขาก็รู้ว่าทำไม่ได้อะบางทีอะ อยากจะรู้ว่าคุณไปไหนทำอะไร จนเขาก็กลัวว่ามันจะทำให้คุณอึดอัดเกินไปหรือเปล่าด้วยซ้ำเขาพยายามที่จะวางมาดของความแบบ จะทำให้คุณเกรงใจแต่กลายเป็นว่า ก็ไม่ได้เกรงใจเพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะยึดหลักของตัวเองชัดเจนว่านี่คือความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนและคุณก็ยังไม่ได้เลือกใครนะคะ ในที่นี้เด่นๆเลยจะเป็นธาตุลมธาตุไฟและธาตุน้ำนะคะ ที่ดีลกับคุณหรืออยู่ในความสัมพันธ์กุมเมถุนหรือตุลเมษสิงห์หรือธนู มีนกรกฎ หรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ขอ3ใบให้กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เลือกไม่ได้จริงๆเลือกไม่ได้จริงๆ ค่อนข้างจะเลือกไม่ได้ คุณยังไม่เชื่อใจว่าใครอยากจะ commitment กับคุณจริงๆ โอเคแหละ มันดูเหมือนกับว่ามีคนอยากจะคบกับคุณแบบจริงจัง แต่คุณยังไม่เชื่อใจเขาขนาดนั้น เขาอาจจะพยายาม สิ่งที่คุณคิดนะ คุณคิดว่า หรือความเป็นจริงก็ตามอะ มองว่า บางคนอะพยายามทำดีเพื่อให้ได้ใจคุณเพื่อให้ได้ commitment แต่คนคนนั้นไม่ได้เป็นตัวของตัวเองนึกออกไหม แต่เขาพยายามบิวเพื่อทำให้อีกคนนึงประทับใจแล้วก็อยาก commitment กับเขาประมาณนั้น ขอคนที่เด่นที่สุดคนเมื่อกี้เลยนะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ10 วันนี้ แกล้งไม่สนใจ แกล้งที่จะปล่อยๆชิลๆจอยๆ แต่ในใจก็คือคิดมากแล้วก็กังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ เขาอยากคบคุณจริงๆ อยาก commitment จริงๆ เขาชอบคุณมากๆ แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาตามคุณไม่ค่อยทันในหลายๆครั้ง แล้วคุณก็ยากมากๆที่เขาจะควบคุมทุกอย่างได้ นอกจากเดาเกมไม่ทันแล้วก็ควบคุมคุณก็ยากเหมือนกัน เหมือนคุณไม่อยู่ให้ควบคุมซึ่งเขารู้ดี มันยิ่งเป็นแรง passion ที่ทำให้เขาแบบอยากจะ commitment กับคุณให้ได้อะนะคะ ไม่ย่อท้อ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้คะ คุณรู้ว่าเขารักคุณ คุณรู้ว่าเขาอะรักคุณ แต่คุณไม่ชอบที่เขาพยายามจุกจิก หรือมีท่าทีที่ทำตัวเป็นเหมือนเจ้าของ ชีวิตเจ้าของคุณ หรือทำตัวเป็นแฟนคุณ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณเข้าใจเขานะว่าเขาชอบคุณมาก แต่ว่าคุณอาจจะไม่ชอบใครที่มา ขีดเส้น ขีดจำกัด หรือตามจุกจิก หรือนู่นนั่นนี่จุกจิกชีวิตของคุณอะไรอย่างเงี้ย หลายๆอย่างเขาดีนะ แต่บางอย่างคุณรู้สึกว่าเขามีความคล้ายกับ คนเก่า นิสัยลักษณะบางอย่างมีความคล้ายคนเก่า มันเลยทำให้คุณลังเลหรือชั่งใจที่จะเลือกเขาแบบ 100% นะคะ บทสรุปและไพ่แนะนำนะ สามดาบ เลือกไม่ได้ ความรักที่เลือกไม่ได้ เลือกไม่ได้จริงๆ ถ้าจะต้องมีอะไรให้ตัดสินใจมองว่าก็ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจในความสัมพันธ์ เหมือนไพ่ขึ้นมาเกี่ยวกับ หากจะต้องเลือก หรือถ้าเป็นไพ่ ที่ไม่ได้สลับ แล้วคนที่ฟังอยู่เป็นคนคุยของชาวธาตุลมอย่างเงี้ย ก็อาจจะได้คำตอบว่าเขาคนเนี้ยยังไม่พร้อมที่จะ เลือกหรือคอมมิต หรือถ้าไพ่ สลับก็คือคุณจะเป็นฝั่งด้านล่างที่รักเขามาก แล้วก็อยากจะคอมมิตเมนต์เนี่ย ก็มองว่าคนคนนี้ยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจใดๆ แล้วเขาก็ยังไม่เชื่อ 100% ว่าโอเคเรารักเขาแหละ แต่ตัวตนของเราจริงๆนั้นเป็นยังไง เป็นอย่างนี้หรือเปล่า หรือจริงๆแล้วทำทุกอย่างเพื่อแค่ต้องการให้เขาประทับใจแล้วก็เลือกแค่นั้นอะไรประมาณเนี้ย ไพ่ความรัก <coughs> มองว่ายังไงคะ ถ้าไพ่ไม่สลับนะ ตัวคุณค่อนข้างที่จะยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่าง กฎบางอย่าง อย่างเช่นเขาทำแบบนี้เหมือนคนเก่าเลย แสดงว่าต่อไปเดี๋ยวจะต้องเป็นอย่างนี้แน่อะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่เสมอไปอะนะคะ มันไม่เสมอไป และช่วงนี้คุณเองก็ยังรู้สึกว่ายังชอบที่จะมีชีวิตแบบสนุกสนานอยู่ ยังโอเคในการที่จะมีคนเข้ามาหรือสนใจคนใหม่ๆ แต่ในตอนนี้บอกตรงนะมีโอกาส ในช่วงเนี้ยจะมีคนใหม่เข้ามาหรือคนที่มีอยู่ มีเกณฑ์ที่อาจจะได้พัฒนาหรือเป็นลักษณะของคู่ของคุณ นะคะ ลักษณะคู่ของคุณ Life Purpose เหมือนไพ่กำลังขึ้นมาบอกว่า บางทีอ่ะคุณอาจจะต้องมีการ ถามตัวเองว่า เป้าหมายชีวิตในด้านความรักของคุณคืออะไร คุณต้องการความรักที่คุ้มค่าแบบไหน ความรักที่ เป็นความรักที่ทุ่มเทหรือ enjoy กันไป เรื่อยๆ คุณต้องการ เป้าหมายของคุณคืออะไร เหมือนไพ่ต้องการให้คุณคุยกับตัวเองให้เข้าใจ นะคะแค่นั้นเลย โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ชาวธาตุลมเป็นยังไงบ้าง 1 ดาบ 10 ถ้วย Hangman ปัญหากระจุกกระจิก เอาอยู่ สามารถเอาอยู่ มีปัญหาเล็กๆน้อยๆ กระจุกกระจิก กระจุกกระจิก ซ้ำๆเดิมๆนะคะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่ คุณก็ สามารถที่จะ ประคองหรือจัดการความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ หรือความประพฤติของคนรักหรือคนในครอบครัว ต่างๆ โอเค หลายๆอย่างมันโอเคแหละ มัน happy แหละ แต่เหมือนคุณน่ะ รู้สึกว่าทุกอย่างในความสัมพันธ์น่ะต้องเป็นฝั่งคุณที่ต้องจัดการเกือบทั้งหมด หรือต้องดูแลเกือบทั้งหมด แล้วคุณรู้สึกว่า เวลาคุณคิดทีหนึ่งอ่ะ คุณจะคิดเยอะ แล้วคุณก็จะคิดบ่น ก็คิดซ้ำๆ บางคนเป็น perfectionist ก็คือว่าทุกอย่างมันต้องเป๊ะต้องดีอะไรเงี้ย คุณพยายามไม่ให้ปัญหาเหล่านั้นมันเกิดซ้ำๆ เกิดแล้วเกิดอีก คุณก็คิดหาวิธีว่าจะทำยังไงให้ทุกอย่างมันอยู่ในการควบคุม ให้ทุกอย่างมันดีมันโอเค บางทีเขาอาจจะทำตัวดื้อกับคุณนิดนึง คุณก็จะเป็นฟีลแบบ คุยกันหน่อยนะคะ คุยกันหน่อย ห้องปกครอง ห้องฝ่ายปกครองเปิดต้อนรับแล้วอะไรประมาณเนี้ย ขอดูฝั่งเขาหน่อยค่ะ เพื่อที่จะดูว่าสถานการณ์อะไรยังไง สถานการณ์ฝั่งของเขานะ ก็ดื้อจริง ก็ดื้อจริง ก็ไม่แปลกว่าทำไมคุณถึงต้องมีความดุ แล้วก็รู้สึกว่าพยายามคิดหรือแก้ไข เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ ยังไง ไม่ให้มันเกิดขึ้นหรือแก้ไขในพฤติกรรมของเขา เขาเป็นคนที่อาจจะสนุกสนานหรือกวนตีนนะ น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกวนโอยกวนพอสมควร คุณพูดซ้ายจะไปขวาจะทำไมอะอะไรอย่างเงี้ย จะมีความถกเถียงเล็กๆเบาๆอะจะทำให้คุณปวดหัว แต่เขาก็แค่แบบหยอกๆเล่นๆ แล้วก็ ทำตัวลันลาแบบ เหมือนเล่นๆหยอกๆแกล้งๆคุณอะอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คุณแบบว่า โมโหเล่นๆนะคะ แต่หลักๆแล้วสถานการณ์ฝั่งเขาในช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ไม่มีอะไรมากนะคะ คุณก็ยังคงเอาอยู่ ในสถานการณ์ตรงนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เหนื่อย เหนื่อยนิดนึงนะคะ เหมือนคบกับเด็กเลยอะหน้าไพ่ฝั่งเขานะ ถ้าไพ่ไม่สลับ 3ใบนะคะ ถ้าคุณกังวลเรื่องบุคคลที่3ถ้ามันมีการ เรียกว่า แกล้งกันหรือว่า มีการซักไซ้ในเรื่องของบุคคลที่3ที่คนสงสัย แล้วเขามีการแกล้งคุณอะไรเงี้ย หรือแบบว่า ถกเถียงทำตัวดื้อไม่รับฟังอ่ะ ก็คือ เป็นลักษณะที่เหมือนกับว่าเหมือนกลบเกลื่อน ถ้ามันเป็นในเรื่องบุคคลที่3นะ เพราะบางคู่ไม่ได้มีไง ก็เลยไม่อยากจะตีไปอย่างนั้นก่อน แต่ถ้ามีอ่ะ เขาก็จะทำเป็นแกล้งคุณ แล้วก็ ทำตัวดื้อ ทำตัวแบบ กวนโอ๊ยกวนประสาทคุณเพื่อปกปิด บางอย่าง ปกปิดแล้วไม่ยอมรับในสิ่งนั้นนะคะ ทีนี้ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ 10 วันนี้ เขาน่าจะเป็นคนที่ เหมือนจะจริงจังกับชีวิตแต่ไม่ค่อยจริงจังอ่ะ เป็นคนแบบสนุกอย่างเดียวเลย เป็นคนที่ติดเพื่อน เป็นคนที่อาจจะ ดูแล้วไม่ค่อยซีเรียสกับชีวิต แต่ถามว่าเขาเกรงใจคุณไหม เขาก็มีความเกรงใจในคุณอยู่ เหมือนกันในสิ่งที่สมมุติว่าถ้าเป็นเคส ที่มีบุคคลที่3เมื่อกี้เขาก็กลัวนะว่าคุณจะเทเขาหรือคุณจะมีปัญหาอะไรใดๆกับเขาที่มันรุนแรง อะไรอย่างเงี้ย หรือจับผิดเขา เขาก็มีความกลัวนะ เกรงหนึ่งเลยเกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะปฏิบัติ สองคือ กลัวว่าคุณจะไม่รักเขา แต่เขารักคุณไหม เขาก็ยังรักนั่นแหละ แต่มันเป็นฟีลว่า ก็แค่สนุกจอยๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง มันคือเขาแบบนั้น คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา คุณระแวงค่ะ คุณไม่ได้ไว้ใจหรอก คุณก็จดทุกพฤติกรรมหลายๆอย่างที่เขาเป็น โดยเฉพาะช่วงนี้ พฤติกรรมแปลกๆ ที่มีประเด็น 1 2 3 4 อาจจะดูเป็นเล็กๆน้อยๆ แต่ดูแล้วก็น่าสงสัยสำหรับคุณ คุณไม่ไว้ใจเขา หรืออาจจะเคยมีประเด็นเรื่องบุคคลที่3มาก่อนแล้ว นานแล้ว หรืออาจจะจบไปแล้ว มันเคยเป็นประวัติกันมาก่อน แล้วทำให้ความไว้ใจของคุณที่มีให้เขานั้น สูญสิ้นไป ไม่สามารถที่จะกอบกู้ขึ้นมาได้ เพราะงั้นจะทำอะไรสักทีหนึ่งเนี่ย ก็ไม่แปลกที่คุณจะระแวงเขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ บทสรุปและไพ่แนะนำค่ะ 6 เหรียญ 7 เหรียญ Healing อีกสักใบสิ คนนี้เขาไม่ยอมรับหรอก ถ้าคุณสงสัยหรือว่าอาจจะมีประเด็นกันในเรื่องบุคคลที่3ก็อาจจะไม่ได้ยอมรับนะ แต่อาจจะมีการพยายามที่จะ เหมือนแบบลดน้อยลงในเรื่องที่จะทำพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องในความสัมพันธ์แบบนั้น เขารับฟังแล้วเขาเข้าใจแล้วเขาก็ดูกลัวๆคุณด้วยซ้ำนะคะ ฉะนั้นคุณวางมาดแบบที่คุณเป็นอยู่ก็ถือว่าโอเคในการที่จะรับมือนะคะ Free yourself หน้าไพ่คือว่าคุณค่อนข้างที่จะมีความตึงเครียดมากมากๆ อันเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์แต่มันเกี่ยวกับสภาพจิตใจของคุณ เหมือนไพ่บอกว่าให้คุณแบบถ้าหากว่าเขาไม่โอเคจริงๆ แล้วคุณไม่สามารถที่จะรักเขาได้แบบมีความสุขได้เหมือนไพ่บอกว่าอาจจะต้องปลดล็อกตัวเองออกมา ในที่นี้คืออาจจะปลดล็อกตัวเองให้ได้กลับมารักตัวเอง ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องไปเลิกอะไรกับใคร แต่หมายถึงคุณให้เวลากับตัวเอง คุณให้สเปซกับตัวเอง คุณให้ความรักและหัวใจกับตัวคุณเองบ้าง นะคะ เพื่อที่จะทำให้ใจของคุณนั้นรู้สึกปลอดภัยขึ้นได้อีกครั้ง และคุณลองพิจารณาดูว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยังคงเป็นความสัมพันธ์ ที่เป็น safe zone ให้กับคุณได้หรือไม่ และถ้าคุณอยากให้มันเป็นอย่างนั้น คุณจะต้องคุยกับเขาหรือจัดการอะไรยังไงในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ โอเค คลิปของชาวธาตุลมก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ